สั่งช้างสามเสียนสวยๆแบบนี้มาทั้งหมดสิบชุดนะครับ ช้างสามเสียนเงินแท้นะครับ ช้างสามเสียนเงินแท้สั่งมาทั้งหมดสิบชุดครับขอบคุณมากๆครับใส่กล่องกันเลยครับหนึ่งครับ สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบชุดครับ ก็ห่อไว้ชั้นหนึ่งนะครับบล็อกแรกอีกหนึ่งชั้นครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ